สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Baby CDX วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็ moment ได้แชมป์ beybladex X ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งการแข่งขันที่ผมไปได้มาเนี่ย มันไม่ใช่การแข่งขันของ Official นะครับ แต่เป็นการแข่งขันชิงรางวัลทั่วๆไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การแข่งขันระดับ Official นะครับ แต่บอกเลยว่าแค่นี้ก็ตึงแล้ว ซึ่งด้วยเลเวลที่ผมมีนะตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะฮะ แค่เจอเด็กผมก็แพ้แล้วนะครับเจอทีมตึงๆนี่บอกเลยว่าหมดสิทธิ์ สาเหตุหลักที่ผมไม่ค่อยได้ไปแข่งกับทาง Official นะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆเลยคือผมตื่นสายฮะ แล้วเวลาเขาแข่งเนี่ยเขาแข่ง 11 โมงบ่าย 2 อะไรเงี้ยครับผมบางทีผมยังไม่ตื่นเลยด้วยซ้ำช่วงวันหยุดเราก็อยากนอนตื่นสายๆบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยจะสะดวกแข่งช่วงเย็นๆมากกว่าครับหลังเลิกงานอะไรเงี้ย ก็เลยกะว่าจะแค่ไปแข่งเอาสังคมสนุกๆแต่สรุปคือติดงอมแงม ก็เลยมาแข่งขันแบบไม่ใช่ Official นะครับ ซึ่งต้องขอบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยมาแข่งบ่อยแล้วนะ แต่ไม่เคยเข้ารอบกับเขาหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็ตกรอบแรก ได้เข้ารอบ 2 นี่ก็ถือว่าบุญหัวแค่ไหนแล้ว ถ้าได้เข้ารอบ 3 นี่ถือว่าปาฏิหาริย์มากๆนะ ซึ่งเอาเป็นว่าวันนั้นเป็นวันที่ไม่ปกติแล้วกันนะเอาตรงๆนะครับที่ผมมาแข่งเนี่ยผมก็อยากได้แชมป์กับเขาเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าผมเนี่ยยังอ่อนหัด
ก็คือมึงยังฟาร์มไม่พอนั่นแหละ ซึ่งเอาเป็นว่าหลังจากที่ผมแพ้แล้วแพ้อีกเนี่ยผมก็หมั่นฝึกฝนนะพูดง่ายๆคือผมก็พยายามระดับหนึ่งนั่นแหละฮะ
พูด
ซึ่งต้องขอย้อนความไปก่อนนะครับตอนที่ผมมาลองแข่งครั้งแรกเนี่ยไอเราเนี่ยก็พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมนะฮะกะว่าจะตบให้หมดนะฮะ มันจะซักแค่ไหนกันวะแล้วเหมือนพระเจ้านะครับลิขิตคู่แข่งที่คู่ควรกับผมณตอนนั้นให้แล้ว
นั่นก็คือเด็ก เด็กผู้หญิงด้วย
นี่มันจะหยามมันเกินไปแล้วนะเว้ย กูไม่ยอมแพ้หรอก ผมที่เล่นมังกรฟ้าโกงจากสายยาวมาตั้งแต่เด็ก จะไม่มีวันแพ้ให้กับเด็กตัวแค่นี้หรอกฮะ
นี่ท่านจะหยามผมเกินไปแล้ว
ไม่ได้แดกผมหรอก
และถ้าชีวิตผมเป็นการ์ตูนโชเนนจะเป็นยังไงเนี่ยเหรอ ก็โดนน้องเขาตบยับและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้สำเนียกตัวเองนะครับว่าอย่าไปปรามาส
และยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงด้วยเนี่ยอย่าประมาท
และนั่นก็ทำให้ผมจุดเชื้อเพลิงในการเล่นเบเบดขึ้นมา
ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยอยากจะก้าวข้ามตัวเองขึ้นไปอีก ต้องขอบคุณน้องคนนั้นมากเลยนะครับที่มาตบพี่ และหลังจากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน หรือว่า
Supernova.
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ตระเวนแข่งไปเรื่อยนะ
ส่วนใหญ่ก็จะแพ้แล้วก็ตกรอบ
จนมาถึงตอนที่ผมเลเวล 22 ผมก็ได้มีโอกาสได้กลับไปแข่งสนามแรกที่ผมเริ่มแข่งเบเบดครั้งแรก และเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้จะเป็นเรื่องที่ผม recap moment ที่ได้แชมป์แรกมานะครับ มันคือ moment ครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะไม่มีวันลืม วันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่เจ้าม้าหรือว่าเจ้าเปกาซัสบาร์เนี่ยเป็นเบเบด CX ใหม่ที่ติด meta ที่เขาลือกันว่ามันเก่ง และเป็นวันเดียวกับที่ผมเพิ่งแกะกล่องมันออกมาเล่น ยังไม่รู้เลยว่าต้องใส่อะไรและเล่นยังไงถึงจะเก่ง แต่ก็ได้คำแนะนำจากเพื่อนๆในงาน แล้วก็ combo จากญี่ปุ่น ในขณะที่ผมกำลังต่อแถวเอาตัวมันไปซ้อมเนี่ย ชื่อแรกที่ได้แข่งก็คือชื่อของผม งงสิครับ ยังไม่ทันได้เซตตัวอะไรเลย ก็เลยคิดว่าเอาวะ เอา combo นี้ไปลองแข่งแหละ ช่างแม่งอยากเฮี้ยนเฮี้ยนไป
ช่างแม่งอยากเฮี้ยนให้เฮี้ยนไป
หลวงพ่อ
มาเริ่มกันที่การแข่งแรกนะครับผมทางผมจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับฝั่งซ้ายเขาจะใช้วิสารล็อตนะครับทางผมจะใช้ฟีนิกวิงนั่นเอง ขอบอกเลยว่าเปิดมาก็เจองานหินแล้วนะครับคือถ้าผมชนเขาไม่ออกเนี่ยผมแพ้ spin อย่างแน่นอนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะชนเขาออกได้ไหมนะครับ
แล้วช็อตที่ผมชนแบบติดคลิกทำให้วิสาล้อกระเด็นออกสนามไปนะครับ
ทำให้ผมได้ over finish นำมาก่อน 2 คะแนน มาดูกันที่ตัวที่2นะครับทางฝั่งเขาจะใช้เป็นตัวไทแรโนบีดเคลือบแดงนะครับส่วนของผมจะเป็นไทแรโนบีดสีปกติ
ก็ผลัดกันชนกันไปชนกันมานะครับแต่ว่าเหมือนไทแรโนบีดผมจะตกลงหลุมแต่ว่ายังโชคดีที่ยังปีนขึ้นมาได้แต่ด้วยแรงที่กระโดดขึ้นมาเนี่ยทำให้เบเบดผมหมดแรงก่อนเขานะแต่ก็ยังดีที่เสียเพียงแค่1แต้มนะครับไม่ต้องเสีย2คะแนนและทำให้ฝั่งเขาได้ spin finish ไป
ตอนนี้ทางฝั่งผมจะได้2คะแนนนะครับฝั่งเขาจะได้1แต้มอยู่นะครับก็ต้องมาลุ้นตัวที่3เลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อเดี๋ยวมาดูกันนะครับและตัวที่3ของผมจะเป็นเจ้าเปกาซัสบาร์นะครับเป็นตัวที่ผมเพิ่งจับลงครั้งแรกเลยนะครับเจอกับทางโคบอลดากุนบิดอีของฝั่งพี่เขานะครับจริงๆผมนี่ไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะสู้ตัวนี้ได้หรือเปล่า
โคบอลดากูนของเขาคือไต่ขึ้น Extreme Line ชนผมรัวๆเลยนะแต่ว่าเจ้าเปกาซัสบาร์เนี่ยก็ยังทนรับแรงได้อยู่นะฮะ
แต่ยอมรับเลยว่าเจ้าเปกาซัสบาร์นี่ถือว่าถึกใช้ได้เลยนะฮะไม่ออกสนามสักทีนะแล้วก็มาถึงช่วง phase สุดท้ายนะครับทางโคบอลดากูนของเขาเหมือนจะไม่มีแรงวิ่งแล้วนะครับเขาก็เลยจะเริ่มดูดหมุนผมแล้วนะครับซึ่งผมก็แอบศึกษามาก่อนนะครับว่าเจ้าเปกาซัสบาร์เนี่ยถ้าใส่ Assist Base W นะครับจะสามารถกันดูดหมุนได้นะครับ
ไหนมาลอง test กันหน่อยว่าทำได้ไหมนะครับได้เฉยเลย
เฮ้ย โคบอลดากูนไม่สามารถดูดหมุนผมได้นะครับทำให้ผมได้ spin finish มาอีก1แต้มนะครับ
นำอยู่ที่3-1นะครับ
รอบนี้พี่เขาใช้เป็นตัวไทเรโนบีดนะครับส่วนผมใช้เป็นเจ้าฟีนิกวิงนะครับไทเรโนบีดเขาพยายามวิ่งตีผมใหญ่เลยนะครับแล้วคือช็อตนี้โดนเข้า
ไท
ratchet เต็มๆเลยนะครับหลังจากขึ้น Extreme มาไม่โดนนะครับเขาถอยออกมาชน ratchet ผมเข้าไปเต็มๆเลยนะรอบนี้ตัวแตกกระจายนะครับผมได้ burst finish เลยทำให้ทางฝั่งเขาได้มาอีก2คะแนนนะครับตอนนี้เสมอกันอยู่ที่3-3นะและลูกตัดสินเนี่ยวีลอสเจอกับเปกาซัสบาร์นะครับเปกาซัสบาร์ผมสกิดไป1ทีโอ้โหเรียบร้อยฮะช็อตนี้คือวีลอสเขาซิ่งออก Extreme ไปเองนะครับและทำให้ผมฟลุกชนะไปแบบฉิวเฉียดนะครับเป็นไงล่ะแค่รอบแรกก็ตึงแล้วคือถ้าตัวเขาไม่พุ่งออกเนี่ยผมอาจจะแพ้เขาเลยก็ได้นะครับแล้วมาเริ่มกับการแข่งรอบที่2นะครับรอบนี้ผมอยู่ฝั่งขวามือเหมือนเดิมนะครับเบเบดตัวแรกของเขาจะเป็นโกเลมล็อกนะครับส่วนผมจะใช้เป็นเจ้าเปกาซัสบาร์ครับแต่รอบนี้ผมจำได้เลยนะครับว่าผม shoot แย่มากนะด้วยความที่ก่อนแข่งรอบ2เนี่ยผมไปจับเจ้าฟีนิกวิงมาก่อนนะครับทำให้ผมจำน้ำหนักการ shoot เจ้าเปกาซัสบาร์ไม่ได้นะครับเจ้าม้าผมก็เลยหัวตกอย่างที่เห็นฝั่งโกเลมเขาก็กระแทกรัวๆเลยนะครับผมไม่ให้ผมกลับขึ้นมาตั้งได้เลยนะช็อตนี้คือดูรู้เลยนะครับว่าไม่มีทางสู้ได้นะฮะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปแก้มือตัวที่2เอานะครับแล้วก็เรียบร้อยครับ spin finish ทางเขาได้1แต้มตัวที่2เขาเหมือนจะเป็นฟีนิกวิงนะครับผมทางฝั่งผมก็จะใช้ฟีนิกวิงเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ Ready Set ครับ 3 2 1 go shoot ลงมาแล้วฟีนิกซ์เขาอ้อมขึ้นมาด้านบนโดนผมเคาน์เตอร์เรียบร้อยฮะช็อตนี้คือไปไวมากนะครับผมฮิตเดียวเท่านั้นทำการ over finish นะครับผมได้มา 2 คะแนน ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับตัวที่ 3 ของผมเนี่ยจะเป็นเจ้าไทเรโนบีดนะครับฝั่งเขาจะใช้เป็นวิสาลอสนั่นเองคือเป็นตัวที่ต้องเจอทุกเกมเลยนะครับเจ้าวิสาลอสเนี่ยซึ่ง deck ของผมนี่คือสายโจมตีล้วนเลยนะเมื่อผมเข้าสู่ด้านมืดอย่างเต็มตัว
ไทแรโนบีทจะไปที่ไหนกัน ไปล่ามันเลยไทแรโนบีท Extreme Dash
ช็อตนี้ไต่ขึ้นลายชนฮะเรียบร้อย ออกนอก extreme เลยแถมยังตัวแตกด้วยการเก็บ
แถม ทำ
one hit kill ไปอีกหนึ่งวันนั้นบอกเลยว่าไดโนเสาร์ผมนี่ใครก็ฉุดไม่อยู่
หนึ่ง
ถือว่าเป็นตัวที่แบกสุดๆเลยนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้เข้ารอบ 2 ไปแบบงงๆนะฮะ
ผมที่ยังงงๆอยู่ว่าชนะมาได้ไงวะเมื่อกี้ ก็ได้มาแข่งรอบที่ 3 ต่อเลยนะครับ ผมอยู่ฝั่งขวานะครับ ทางผมใช้เป็นเจ้าเปกาซัสบาร์นะครับ ทางเขาใช้เป็นโคบอลดากูน แต่ได้ดวงหรือว่าพลัง stand บางอย่างนะทำให้พี่เขา shoot พลาดไปอย่างน่าเสียดาย เอาจริงๆช็อตนี้ผมก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับที่ไม่ได้สู้กับพี่เขาแบบสมศักดิ์ศรี แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับทำให้ผมนำพี่เขาไปอยู่ที่ 2 คะแนน แต่ไม่เป็นไรครับ คนเราพลาดกันได้ ตัวที่ 2 เขาน่าจะเอาจริงนะครับ โดยการงัดเจ้าฟินิกวิงสีน้ำเงินออกมา แล้วตัวที่
มา
2 ของผมจะเป็นเจ้าไทเรโนบีดลูกรักนะเป็นลูกรักแล้วเหรอ
เอา
มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งบอกเลยว่าผมก็จะไม่ออมมือ แล้วลงสนามมาเจอกันแล้วไทเรโนบีดผมกระแทกหนึ่งทีฟินิกวิงเขาพุ่งออก over finish ไปเลย เป็นเกมที่จบไวมากเลยนะครับผมเล่น 2 ตัว
ฟีนิกซ์ผมน้อยใจแน่เลยไม่ได้ออกมา แล้วก็มาถึงการแข่งขันรอบที่ 4 นะครับ เจอกับน้องคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งผมจำได้ว่าผมเคยแข่งกับน้องเขานะครับ แล้วก็เคยแพ้เขามาแล้วผมก็จะไม่แพ้กับศัตรูคนเดิมเป็นรอบที่2นะครับ
แล้ว
ทางผมใช้เป็นเจ้าเปกาซัสบาร์นะของน้องเขาจะเป็นเจ้าฟินิกวิงสีดำนะครับ
ส่วน
บอกเลยว่ารอบนี้ผม shoot ม้าออกมาได้ดีมากเลยนะฮะเขาไม่ออกนะครับ
ชน
แต่ว่าฟินิกวิงเขาก็รอสวนนะครับผม
ฟินิก
แต่ว่าม้าผมหลบได้ ซึ่งถ้าฟินิกวิงเขาชนผมไม่ออกนะครับผมมีสิทธิ์ชนะสูงมากเลยเพราะว่าเจ้าเปกาซัสบาร์เนี่ยส่วนใหญ่จะชนะทางพวกสายโจมตีได้ด้วยนะ
เพราะว่า เนี่ยฮะพอ phase สุดท้ายมาฟีนิกซ์เขาไม่มีแรงนะครับ ทางผมก็ชกรัวๆ
ก็ถือว่ารอบนี้ผมเรียงตัวมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ
แล้วก็ทำให้ผม
ได้ spin finish นะครับ1แต้ม เดี๋ยวต้องมาลุ้นนะครับว่าตัวที่ 2 น้องเขาจะใช้ตัวอะไรนะครับ ซึ่งตัวที่ 2 ของน้องเขาก็จะเป็นเจ้าวิสาดล็อตสีทองนะครับบอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดานะต้องเคยเป็นแชมป์ของทาง
ซึ่ง คือ
Official มาก่อนนะครับถึงจะได้ครอบครองเจ้าวิสาดล็อตสีทองนี้
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งเลยก็ว่าได้อาจจะ
แต่ว่าน่าเสียดายนะครับน้องเขา shoot พลาดลงหลุมไปเขาน่าจะเล็งผิดนะเอาจริงๆก็แอบสงสารน้องนะครับแต่ก็แอบโล่งใจที่ไม่ต้องเจอกับวิสาดล็อตนะไม่รู้ว่าไดโนเสาร์ลูกรักผมเนี่ยมันจะชนออกได้หรือเปล่าเป็นเพราะว่าวันนี้ดวงผมเติมมาเต็มก็ได้ครับตอนนี้ผมคะแนนนำน้องเขาไปอยู่ที่3-0เป็นที่เรียบร้อยฮะบอกเลยว่าตัวที่3นี้น้องเขาน่าจะเอาจริงนะดูจากสายตาน้องแล้วตัวที่3ของน้องเขาคือเจ้าเปกาซัสบาร์นั่นเองแต่ตัวที่ 3ของผมนั้นเป็นเจ้าฟินิกซ์เนี่ยสิ
น้อง คือ อาจจะ ทำให้ แล้ว แล้ว แต่นะ นี่มันแพ้ทางแบบสุดๆเลย
แล้วก็จะไม่ยอมแพ้ไปเลยฟินิกซ์วิ่งกระแทกมัน ชิบหายละชนไม่ออกเป็นไรฮะอย่างน้อยก็เสีย1แต้มมันแพ้ทางเจ้าม้าอยู่แล้วนะฮะคือถ้าวัด
ไม่ ตัว
spin นี่คือแพ้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าม้าเขา balance ดีกว่านะขอแค่เราไม่โดนชนออกก็พอนะเหมือนช่วงช็อตสุดท้ายเหมือนฟินิกซ์ผมมันจะฮึดนะครับผมไม่กี่อึดใจฟินิกซ์ของผมชนะ
แล้ว เพียงแค่
spin ไปแบบฉิวเฉียดนะครับจะเรียกว่าดวงดีหรือว่ามึงฟลุกวะเนี่ยและทำให้ผมได้ผ่านเข้ารอบที่4ไปด้วยคะแนน
อันนี้ และ
4-0 และแล้วก็มาถึงการแข่งรอบที่5นะครับก็ได้อยู่ฝั่งขวาอีกแล้วครับท่านเปิดมาด้วยตัวแรกของเขาก็จะเป็นเจ้าฟินิกซ์วิงสีแดงนะครับของผมก็จะเป็นฟินิกซ์วิงสีแดงเหมือนกันใจตรงกันนะเนี่ยอันนี้คือดูสูสีกันมากเลยนะครับใครเป็นของใครตอนนี้ดูไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะตอนนี้คือวนตีกันอยู่นะแล้วฟินิกซ์วิงของผมลากหัวคมๆตีออกไปเรียบร้อยฟินิกซ์ของผมได้
ผม ของ ฟินิ
over finish นะผมตอนนี้นำมาอยู่ที่2คะแนนแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับผมตัวที่2ของพี่เขาก็จะเป็นเจ้าแอโรเปกาซัสนะครับทางผมจะใช้เป็นเจ้าไทแรโนบีนั่นเองต้องขอบอกเลยว่าแอโรเปกาซัสนี่ติด
ซึ่งต้อง
top S ไม่เกินจริงนะครับต้องมาเจอกับไทแรโนบีของผมนะฮะ
แล้วก็เปี้ยงเรียบร้อยฮะ โดนไดโนเสาร์ผม one hit kill ไปอีกหนึ่งลายนะทุกคนอึ้งกรรมการอึ้งผมเองก็อึ้งฮะเป็นเกมที่จบไวมากๆเลย
นะฮะ มันทำได้ไงวะ
และแล้วก็มาถึงรอบ final ที่ทุกคนรอคอยนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับผมก็ไม่คิดว่าผมจะเข้ามาลึกขนาดนี้นะแต่ไหนๆก็เข้ามาถึงรอบชิงแล้วยังไงก็ขอเอาให้สุดเลยแล้วกันรอบนี้ผมได้อยู่ฝั่งซ้ายด้วยนะของผมเจอกับโคบอสดากูนของเขาครับก็เปี้ยงฮะฟีนิกซ์ของผมชนเขาออก
แต่ นะ นะฮะ แล้ว ฮะ
extreme ได้มา 3 คะแนนเลยนะฮะ
คือเหมือนพี่เขาจะชูดเอียงเพื่อดักปาดรัชเชษผมนะฮะ
แต่ด้วยความที่ฟีนิกซ์ของผมขึ้นลายสุดปอกนะฮะ
และด้วยความที่ดวงดีด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจทำให้ผมไม่โดนปาดตัวขาดนะฮะ
ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับตัวแรกเหลืออีกแค่แต้มเดียวเนี่ยผมก็จะชนะแล้วนะฮะแล้วตัวที่ 2 ของผมนั่นก็คือไทแรโนบีดลูกรักที่สามารถ one hit kill ได้
แต่ต้องมาเจอกับเจ้าเปกัสซัสบาร์ที่สามารถเอาชนะสายโจมตีได้
คือบอกตรงๆเลยว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่าจะเอาเขาลงไหม
จะได้ชนเข้าออกหรือว่าตัวเองจะออกเองนะความรู้สึกตอนนั้นนี่โคตรกดดันเลยนะครับ
และหลังจากที่ไทแรโนบีดผมลงมาแล้วพยายาม one hit kill แต่ไม่โดนนะครับขึ้นลายชนรอบ
ครับผม
2 แต่ก็ไม่โดนมาเขาแอบไป
นะ
drop หลบมุมพยายามชนให้ออกแต่ก็ไม่ออกนะครับตอนนี้มาเขาเริ่มชนผมกลับแล้วไดโนเสาร์ผมช่วงแรกนี่คืออัดเต็มแรงนะฮะนี้พลังงานเริ่มใกล้หมดแล้วนะครับม้าของเขาก็คือไล่บี้เรื่อยๆนะ
นะฮะ แล้ว ตอน ทางฝั่งมาเขา stamina เหลือเยอะจัดๆเลย
คือทำให้ผมอยากรู้มากเลยนะครับถ้าไดโนเสาร์ผมชนโดนใน phase แรกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็นั่นแหละฮะหมด
แต่
spin แพ้ไปตามระเบียบตอนนี้คะแนนอยู่ที่3-1นะฮะต้องมาลุ้นกันที่ตัวที่ 3 ของผมจะเป็นเจ้าเปกาซัสบาร์นะครับของเขาจะเป็นวิสาลอสต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่สายโจมตีจ๋าๆเนี่ยเอาวิสาลอสไม่ลงแล้วสายโจมตีผมใช้ไปแล้วด้วยสิประเด็นเปกาซัสบาร์เนี่ยมันก็กึ่งๆ
ตอน ก็ ตัวที่ คือ แล้วฮะ อย่าง
balance นะครับ
แต่ด้วยปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะครับ เปกัสซัสผมอัดเต็มแรง
ทำให้วิสาลอสของเขาถลายลงเข้า over finish ไปบอกเลยว่าช็อตนี้เป็นช็อตที่เท่มากๆนะฮะ
และวิสาลอตเขาไม่สามารถปีนขึ้นมาได้เลยนะฮะ
พอมารู้ตัวอีกทีตัวเองก็ชนะไปแล้วนะครับ
หัวที่มันแบงๆอยู่เนี่ยคือโล่งเลยนะครับแล้ววันนั้นผมก็ได้แชมป์แรกในชีวิตขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ตามฟังจนจบไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลย